สวัสดีค่ะ สวัสดีผู้ชมช่องน้าต่ายกกอกค่ะ วันนี้น้าต่ายก็จะทำคลิป ยินดีต้อนรับนะ ยินดีต้อนรับสายฟาด ยินดีต้อนรับสายฟาด ตอนช่างเข้ามาก็ยังไม่ได้ทำคลิปแบบโอ้เป็นจริงเป็นจัง อย่าบอกนะว่าช่างไม่ได้เป็นสายฟาด ช่างไม่ได้อยากเข้ามาเป็นสายฟาด แต่ช่างโดนเขาเรียกว่าสกัดดาวช่วงค่าไฟนิดหน่อย พี่ชายของช่างสกัดช่างเล็กน้อย สะดุดเล็กน้อย สะดุดเล็กน้อยว่างั้น ช่างไม่ต้องปฏิเสธนะว่าไม่ได้เป็นสายฟาด ช่างเป็นสายฟาดเต็มตัวแล้วค่ะ โดยการปลุกเสกจากคนที่อยู่เศษฝรั่ง แล้วก็เดี๋ยวนี้ก็พยายามเอาหลานสาวขึ้นมาเป็นสายฟาดอีกไง ตั้งแต่ลุงวอมาช่างและก็มีหลานสาว จะได้หากินทีมเดียวกัน อันนี้คือยินดีต้อนรับเลยนะ ไม่ได้ว่าไม่ได้กระแนะกระแหนเลยยินดีต้อนรับ เพราะว่าการที่เป็นสายฟาดเราต้องพร้อมที่จะโดนขุดแล้ว จริงไหม ไม่ต้องขอโทษนะ อันเนี้ยไม่ต้องขอโทษ จะกินสปายในรถจะเป็นแค่คนขับหรือคนนั่ง ไม่ต้องขอโทษเลย เสียศักดิ์ศรีว่าไม่ต้องขอโทษ ไม่ต้องเป็นสายฟาดเราต้องมั่นอกมั่นใจ ไม่ต้องไปขอโทษ ไม่ได้ขอข้าวใครกิน อย่าไปขอโทษ ฟาดมันต่อไป จริงไหมฟาดมันต่อไป จะไปขอโทษทำไม สายฟาดเราอย่าไปขอโทษ จริงไหมถึงแม้ว่าจะผิดก็ไม่ต้องขอโทษ เหมือนอย่างเป็ดอีเหลืองไง ถึงจะผิดยังไงอีฉันขอโทษคุณยายนะคะอีฉันก็ขอโทษ แต่อีฉันก็ไม่ได้รู้สึกผิดเลย จะไปขอโทษทำไมถ้าไม่ได้รู้สึกผิดจริงไหมเห็นไหมแนวทางเขาเรียกว่าอะไร หัวหน้าแก๊งอะหัวหน้าแก๊งอีฉันขอโทษนะคะ คุณยาย ที่อีฉันด่าทอคุณยาย แต่อีฉันก็ไม่ได้รู้สึกว่าสิ่งที่อีฉันพูดไปมันผิดนั่นแหละ อย่าไปขอโทษเลย จะกินสปายจะกินเบียร์กินเหล้ากินไปเลย ไม่ได้ขอข้าวใครกิน แล้วอีกอย่างหนึ่ง ที่จอร์จพูดว่า คำว่า อะไรนะเดี๋ยวนึกก่อน คำว่าอีตับเป็ดเนี่ยไม่ได้ไปขายของช่วย ว่าคุยกับใครคุยกันกี่คน รู้หรอกว่าคำนี้มันออกไปเนี่ยออกไปเพราะใคร โอ้ไม่ต้องไปคิดมากไม่ต้องไปคิดมาก มันมีอยู่แล้วมันมีอยู่แล้วหลังบ้านน่ะ เห็นไหม ขนาดเรื่องในศาล ศาลเขากำชับแล้วว่า ไม่ต้องพูดออกไปคนเนี่ยให้มันจบที่นี่ เห็นไหม อีตาเป็ดเล่าที่ไหนนู่นค่ะมันไปโผล่ที่นู่นไอ้พวกที่ไปเนี่ยไม่ได้พูดเลย มันกลัวไหมล่ะ มันไม่ได้กลัว มันเอาไปเล่าต่อนู่น อันนี้ก็เหมือนกันมันไม่มี เขารักเขาจะไม่รักคุณหรอก ถึงแม้ว่าไอ้คนที่ คุณพูดด้วยไม่ได้เอาไปพูดต่อคนเขาดูออกจ้าคนเขาดูออก ไหนบอกว่ารักกันจริงใจให้กันอยู่ด้วยความจริงใจ สังเกตนะอีตาเป็ดไม่ไปขายของช่วยใครหรอกค่ะ ขายของช่วยจอร์จขายของช่วยช่าง ไม่ หรือว่าแม้แต่อีป้าคอควายมันยังไม่ไปขายช่วยเลยค่ะ นี่เหรอคือความเห็นอกเห็นใจความจริงใจให้กัน ช่วยสนับสนุนกันไม่มี ทุกคนเขาดูออกหมดแหละไม่ต้องรอให้คนที่ คุณคุยด้วยเอาไปเล่าต่อหรอก จริงไหมเขามีตาเขาดูเขารู้ว่าเวลาคุณไลฟ์สดน่ะไม่เคยมี ไม่เคยมี โอ้มันมีอยู่แล้วการน้อยอกน้อยใจไม่ต้องอะไรมากมายหรอก มาเข้ามาเป็นสายฟาดด้วยกันนี่มา มีทั้งลุงป้าน้าอาเข้ามาหมดแล้วนี่ จริงไหมไม่ต้องไปขอโทษมันเสียศักดิ์ศรีว่า มันเสียศักดิ์ศรีแค่กินสปายมันเป็นแค่น้ำผลไม้ มันเป็นแค่น้ำผลไม้ เหมือนที่เราดูข่าวไง เหมือนที่เราดูข่าวอ่ะ มันเป็นแค่แป้งอ่ะ อันนี้ก็เหมือนกันอย่าไปขอโทษอย่าไปขอโทษอย่าไปเชื่อฟังเขา จริงไหม เดี๋ยวมันก็จะได้เป็นเรื่องเป็นราวใหญ่โต ถ้าเราขอโทษแล้วมันจะจบนะ จริงไหม ถ้าขอโทษนี่จบนะ ไม่ได้ไปต่อเลย ไม่ได้ทำคอนเทนต์ต่อเลยอ่ะ อย่านะ อย่าไปขอโทษนะ ถ้าขอโทษปุ๊บนี่ ตายละเสียหมาเลยอ่ะ จะไปทำคอนเทนต์อะไรต่อล่ะ มันจบแล้ว ถ้าไม่ขอโทษนี่โอ้ยออกมาแถนี่ได้ตั้งหลายคลิปเลยนะ เขากำลังหาตัวแทน เขากำลังหาตัวแทนเป็นสายฟาด เพราะอะไรรู้ไหม เพราะเป็ดอีเหลืองโดนหมายแล้วไง หมายที่หนึ่ง เดี๋ยวมีของยายไปหมายที่หนึ่ง แล้วจะตามหมายที่สองหมายที่สาม ไม่รู้จะกี่หมายต่อกี่หมาย จริงไหม เขาก็เลยสร้างสายฟาดขึ้นมาใหม่ เป็นเกราะป้องกัน คนนี้โดนก็ยังเหลือคนนี้ คนนี้โดนก็ยังเหลือคนนี้ คอยแก้ตัวแก้ต่างให้ไง เนี่ยแหละเขาถึงต้องการสายฟาด สร้างสายฟาดขึ้นมาใหม่ มันไม่ใช่ว่า ขอโทษแล้วจะจบอะไรหรอกนะ เขาแค่ต้องการเป็นสายฟาด ต้องการจุดเริ่มต้น คำว่าขอโทษน่ะ เขาขอโทษก็ได้ แต่มันจะจบอ่ะ ขอโทษแล้วมันจบไง มันจะไปขอโทษทำไม จริงไหมที่พูดเนี่ย ถ้าขอโทษปุ๊บ อ้าว แล้วจะมีเรื่องอะไรไปแถอีกล่ะ จริงไหม ถึงแม้ตัวจะตายก็ยอม ขอให้ได้เป็นสายฟาด จริงไหม เพราะหัวหน้ามันกำลังจะโดนหมาย เดี๋ยวกลายเป็น เดี๋ยวต่อไปเนี่ยจะไม่ได้เรียกอีเป็ดอีเหลืองแล้วนะ ต่อไปจะเรียกเป็นอีจำเลยแล้วนะ อีจำเลย อะไรอ่ะ หมายที่หนึ่ง หมายที่สอง หมายที่ ไม่รู้กี่หมายต่อกี่หมายอ่ะ อีจำเลยอ่ะ ต่อไปจะไม่เรียกเป็ดอีเหลืองแล้วนะ ต่อไปจะเรียกเป็นอีจำเลยแล้ว ถ้าหมายเรียกไปถึงกี่หมายอะ สองหมาย ไม่มารายงานตัว ไม่มารายงานตัว มันคงไม่มาหรอก เอาจริงๆไม่มา เพราะมันจะ ถ้ามาปุ๊บเนี่ยมันจะกลายเป็นแบบโอ้ยอมรับว่า ฉันด่าคุณยายค่ะ ฉันยอมรับ มันจบไง มันจะไม่มีคอนเทนต์ต่อ เป็ดอีเหลืองมันต้องการคอนเทนต์ อีจำเลยเนี่ย อีจำเลยเป็ดเนี่ยมันต้องการคอนเทนต์ มันอยู่ได้เพราะคอนเทนต์ แต่ก่อนเนี่ยผัวมันเป็นคนหาเงิน แต่เดี๋ยวนี้มันขึ้นเป็นหัวหน้าครอบครัวแล้วไง มันขึ้นเป็นแท่นมันขึ้นไปนั่งแท่นเป็นหัวหน้าครอบครัวแล้วมันหาเงินได้ จริงไหมแต่มันไม่รู้หรอกว่าพ่อแม่มันญาติพี่น้องมันอยู่บ้านอยู่ประเทศไทยเนี่ยเดือดร้อนขนาดไหนอับอายกับสิ่งที่มันทำมากแค่ไหน มึงรู้สึกละอายใจบ้างไหมอีสัตว์ ที่ทำพ่อมึงส่งให้เรียนพ่อมึงส่งให้เรียน มึงก็ไม่ได้เป็นไม่ได้ทำงานเป็นข้าราชการที่ไหนมึงก็เอาผัวแล้วยัง นำพาความเดือดร้อนความอับอายไปถึงบ้าน หมายแจ้ง เรื่องดีๆมันก็ไม่ใช่ มึงไปด่าคน มึงไปด่าใครอ่ะมึงไปด่าเขาด่าทอไปทั่ว กูเชื่อได้เลยว่าไม่ใช่มีแค่หมายยายมันจะมีไปเรื่อยๆ ถ้ามึงไม่หยุด คนที่ชอกช้ำที่สุดคือพ่อมึง พ่อมึงที่มึงอ้างตัวว่าเป็นอาจารย์สอน นั่นคือความล้มเหลว นั่นคือความล้มเหลวของแก ที่สอนลูกไม่ได้ดี ญาติพี่น้องอับอายมีหมาย ต่อไปอ่ะไม่ใช่ว่าหมายจากเจ้าหน้าที่มันจะเป็นหมายศาลน่ะ แจ้งไปที่บ้านส่งไปที่บ้าน จริงไหมอันเนี้ยบอกเลยว่าโอ้ยินดีต้อนรับวันนี้ไม่มีอะไรมากมายมายินดีต้อนรับสายฟาดเกิดขึ้นมาใหม่ อย่าไปขอโทษนะถ้าขอโทษเนี่ยมันจบนะ ถ้าไปขอโทษเนี่ยเรื่องมันจะจบไม่มีคอนเทนต์ต่อเลยนะ เห็นไหม อย่างอะไรอ่ะ อย่างช่างอ่ะอย่างช่างก็ จบเรื่องอะไรอ่ะค่าไฟไม่มีอะไรต่อเลย เห็นไหมอย่าไปขอโทษอย่าไปขอโทษนะเดี๋ยวไม่มีคอนเทนต์ต่อเดี๋ยว เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ต้องมีจุดเกิดนะ นี่แหละเขาสร้างให้แล้วเขาสร้างให้แล้ว ก็ไม่มีอะไรมายินดีกับสายฟาดช่องใหม่จะได้มีเพื่อน จะได้มีเพื่อนนะ